คนครับ อยู่ที่ ตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด เทศบาลตำบลหนองผือ หมู่บ้านใหญ่มาก ดูสิ บ้านก็ หมู่บ้านนี้น่าอยู่ มากินข้าวที่ร้านนี้ นึกอะไรไม่ออกก็ ไข่เจียวหมูสับ เนี่ยสั่งไว้แล้วดูดิ จานเบ้อเริ่มเลย แม่ค้าใจดีมาก มีซ้อนให้มีพริกน้ำปลาให้ไข่เจียว เบ้อเริ่มเลย ผมจะกินหมดไหมเนี่ย ดูดิ สุดยอด พอดีมาดู ที่หมู่บ้านเนี่ย ผมมาซื้อไว้ มาให้เขาปรับ ที่ ถมดินเกตใหม่หรือบ้านออก นี่ก็บ่ายพอดีเลย หิวข้าวเลยแวะมากินข้าวร้านเนี่ย เป็นหมู่บ้านใหญ่ฮะน่าอยู่มากเลย แต่ร้านค้าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเยอะ เมื่อเทียบกับบ้านอื่นนะไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลยแวะมา นี่ไม่มีคนเลย ส่วนใหญ่แม่ค้าจะทำ เขาน่าจะโทรมาสั่งแล้วก็ไปส่ง พอดีผมหิวแล้วก็เลยจะโซยซะหน่อยหนึ่ง ซอสราด แต่บอกเลยว่าแม่ค้าให้เยอะมาก ซอสราดแล้วก็ น้ำจิ้มซอสสักหน่อยน้ำพริกน้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง พริกน้ำปลา เอาพริกสัก 2-3 ชิ้นหั่น พอได้เผ็ดๆหน่อยหนึ่ง ใครที่เคยกินไข่เจียวก็ คงจะทราบดี คำหนึ่งก็ประมาณนี้ อุ้ย คำหนึ่งก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ